และวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกม Plants vs Zombies Fusion นะท่านผู้ชม ซึ่งมันยังมีอีกหลายตัวที่ผมเนี่ยยังไม่ได้รวมนะฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมารวมตัวหนึ่งกันนั่นเองท่านผู้ชม นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้คือ Blast Pumpkin นะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถปล่อยลูกฟักทองระเบิดไปได้ท่านผู้ชม ซึ่ง damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ จริงๆมันมี 2 ร่างนะฮะ มันมีร่างที่ 1 ตัวนี้ท่านผู้ชม Laser Pumpkin ซึ่งไอ้เจ้า Laser Pumpkin เนี่ยก็โกงพอสมควรนะฮะ ส่วนในส่วนของ Blast Pumpkin เนี่ยก็จะปล่อยลูกฟักทองระเบิดออกไปนั่นเองท่านผู้ชม คือ 2 ตัวนี้มันโจมตีไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันผสมเหมือนกันนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม มาแล้วตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเอาตัวนี้ไปด้วย เอาตัวนี้ไปสัก 2 ตัวแล้วก็ทานตะวันนี่มา 2 ตัว แล้วก็เอาเจ้านี่มา เจ้านี่มา 2 ดีไหม แล้วก็ pumpkin ด้วยท่านผู้ชม pumpkin เนี่ยสำคัญมาก แม่เหล็ก แล้วก็เอาใบพัด ซึ่งมันใช้หลายอย่างในการผสมรวมนะฮะ ซึ่งเผื่อผมลืมอะไรไปด้วยนะ เพราะว่ามันใช้หลายอย่างพอสมควรนั่นเอง เอาอันนี้เอ้ย อันนี้สำคัญมากท่านผู้ชมลูกระเบิดนะฮะ โอเค ประมาณนี้ โอเค let's go เลย ผมพร้อมแล้วพี่ เดี๋ยวตัวที่อยู่ในนี้เนี่ย เดี๋ยวผมถอนออกไปเลยท่านผู้ชม แล้วก็เอาในส่วนของตัวโล่มา ใส่ไปก่อนตัวโล่ หาเงินหาทองนะฮะ เอานี่มา เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะทำการรวมเจ้า Laser Pumpkin ก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้า Laser Pumpkin เนี่ยสำคัญมาก คือเดี๋ยวเอาอันนี้มาใส่ไว้ คือค้ำไว้นะ แล้วก็อันนี้มาใส่ เอา <laughs> อันนี้มาใส่ คือแบบมันผสมรวมกันเยอะมากท่านผู้ชม คือเราจะต้องใส่นี่เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยมันเป็น Laser Pumpkin แล้วนะท่านผู้ชม โอเคมันว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาผสมต่อเลย คือจริงๆเนี่ยการที่เราจะผสมให้เป็น Blast Pumpkin เนี่ยแค่ใช้ตัวเนี้ยรวมไปนะท่านผู้ชม รวมไปอีกแบบนี้นี่ แล้วก็รวมไปอีก นี่ แล้วก็ <laughs> รวมไปอีกหนึ่งที เจ้านี่ก็จะกลายเป็น Blast Pumpkin นะฮะ ซึ่งก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยท่านผู้ชมเห็นไหม เขาก็จะไปปล่อยลูกระเบิดใส่พวกมอนอย่างโหดนะท่านผู้ชมบอกได้เลยว่าโหดมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้มาค้ำไว้ ค้ำไว้ <laughs> มันต้องค้ำไว้ท่านผู้ชมไม่งั้นมันรวมไม่ได้ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ อันนี้มาใส่ แล้วก็เอาเจ้านี่มาวาง เอาเจ้าใบพัดมาด้วยนี่ แล้วก็ใส่ไป ตอนนี้ก็จะกลายเป็นเลเซอร์แล้วก็ Blast Pumpkin แล้วนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีทั้ง2ตัวเลยนั่นเองท่านผู้ชม คือแค่มี2ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าโกงพอสมควรแล้ว ตอนนี้ <laughs> มันโกงในระดับหนึ่งแล้วนั่นเองท่านผู้ชม โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวอื่นเนี่ยผมถอนออกไปเลยแล้วกันนะ ถอนออกไปแล้วก็ เอาอันนี้มาลง อันนี้มาใส่ แล้วก็อันนี้มาใส่ โอเค <laughs> รวมไปเยอะหนักๆเลยตอนเนี้ย คือตอนนี้เรามีทั้งเลเซอร์แล้วก็มีทั้ง Blast นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าโหดมากๆ แล้วก็มีเจ้า Pumpkin ธรรมดาด้วย จริงๆมันมี3ร่างแหละ อันนี้ร่างแรก ร่าง2 แล้วก็ร่าง3ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมมีทุกร่างเลย แล้วก็เอาเจ้าแม่เหล็กมาใส่ท่านผู้ชม คือเข้า wave นี้แล้วอ่ะ จะจบ wave แล้วท่านผู้ชม มีแค่3ตัวก็พอเนี่ย เอานี้มาใส่ โอ้ใส่ไม่ได้ ลืมไปว่ามันต้องมีตัวค้ำนะฮะ คือถ้าเกิดไม่มีตัวค้ำเนี่ยมันไม่สามารถรวมตัวเข้าไปได้ท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เนี่ยจะจบ wave แล้ว <laughs> จะจบ wave แล้วท่านผู้ชมผมเพิ่งรวมได้แค่ตัวเดียวเองอะ จะจบ wave แล้วอะ เดี๋ยวเอาอันนี้มาใส่ คือมันต้องใส่3ตัวมันถึงจะได้เป็นเจ้า Blast Pumpkin นะฮะ เรียบร้อยตอนนี้เราชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งกดรับเลยเข้าสู่รอบที่2ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถอนนั้นเก่าออกไปนะนี่เอาไอ้นี่ไว้ <laughs> เราเอาตะเกียงเอาไว้ท่านผู้ชมซอมบี้มันเริ่มเข้ามาแล้วอะท่านผู้ชมผมรู้สึกได้ว่ามันน่าจะยากนะฮะในอันนี้เดี๋ยวต้องวางอันนี้ไว้ วางไปอ่ะวางไปก่อน <laughs> วางไปก่อนไม่ได้การแล้วก็เอาเจ้านี่มาใส่ เอาเจ้านี่มาใส่ แล้วก็เอาเจ้าแม่เหล็กมาใส่นะฮะซึ่งเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะ ก็นี่เรียบร้อยตอนนี้เนี่ยเราได้บาสนะเป็นระดับแม่เหล็กนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งมันโหดอยู่นะจริงๆผมไม่ต้องรวมเป็นตัวระเบิดก็ได้ท่านผู้ชมตอนนี้มันก็โหดแล้ว คือ <laughs> จริงๆไม่ต้องรวมก็ได้คือเล่นแค่นี้ก็ได้นะฮะเนี่ยมันโหดแล้วมันยิงให้เราหมดเลยท่านผู้ชมมันสบายมากข้างล่างนี้เดี๋ยวมันจัดการให้ท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้มา อันนี้ใส่มานี่แล้วก็ ใส่ไปรัวๆเลยท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเรามี2ตัวนะฮะซึ่ง เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการรวมให้มันจะเป็นเจ้าสายฟ้าท่านผู้ชมแล้วก็เอาอันนี้มาใส่ อันนี้ลืมอันนี้มาใส่คือมันผสมหลายอย่างนะฮะบางทีก็สับสนเหมือนกันท่านผู้ชมอันนี้มาใส่ด้วยแล้วก็ อันนี้ลงไปคือผมจะทำให้มันเป็นตัวระเบิด1ตัวนั่นเองท่านผู้ชมเฮ้ยมีเรือดำน้ำพี่ โอ้โห เรือดำน้ำยังระเบิดท่านผู้ชมตอนนี้เรือดำน้ำต้องระเบิดแหละไม่ระเบิดไม่ได้อันนี้ผสมรวมไป โอเคแล้วเดี๋ยวเอาเพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งไม่งั้นไม่ได้การท่านผู้ชม คือมันเริ่มโหดนะฮะ นี่มาใส่อันนี้มาใส่อุ้ยปลาโลมา อันนี้โอ้โหเรียบร้อยตอนนี้เป็นตัวระเบิดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ คือด้านบนอันนี้ออกมาแล้วก็นี่เรียบร้อยนะฮะเรามีทั้งตัวระเบิดแล้วก็ตัวสายฟ้าเลยตอนนี้ อันนี้ออกมาด้วย คือเราเอาทั้ง2ตัวนั่นแหละเพราะว่า <laughs> ตัวระเบิดมันก็โหดตัวสายฟ้ามันก็โหดนะฮะตัวสายฟ้าเนี่ยมันจะจี่รัวๆท่านผู้ชมแต่ตัวระเบิดเนี่ยมันจะปล่อยลูกระเบิดออกไประเบิดนะฮะเห็นไหม แล้วเราก็เอาไอ้นี่มาใส่ อันนี้ใบพัด มาใส่เฮ้ยจะหลุดไหมเนี่ย โอ้ยนึกว่าจะหลุดท่านผู้ชมเกือบแล้วเกือบแล้วเอาอันนี้มาใส่ อันนี้มาอันนี้ใส่ลงไปเรียบร้อยตอนนี้เนี่ยเรามีทั้ง3ตัวแล้วนะผมว่าเราน่าจะผ่านได้แบบสบายๆฮะกับด่านนี้เอาวะมีรถมาด้วยเจ้ารถ ผมเอาอันนี้มาใส่สักตรงนี้สักหน่อย ใส่ลงไปมันจะได้แบบดูดๆกันนะ <laughs> ดูดๆกันหน่อย ได้ออกมาเร็วๆดีมากคือแบบมาดีมากตอนนี้ เข้าเวฟสุดท้ายฮะ โหดูหายไวมาก <laughs> ดูดิมันจี่โกงอยู่นะผมว่ามันโกงพอสมควรเลยท่านผู้ชมคุณเป็นตัวโอ้ชนะแหละผ่านแล้วไวมาก คือมีแค่ไม่กี่ตัวเองก็ผ่านแล้วอะท่านผู้ชมและตอนนี้ก็เข้าสู่รอบที่3ท่านผู้ชมซึ่งรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมถอนออกไปก่อนเอามันเผลอเรียกออกมาแล้ว <laughs> ลืมถอนนะถอนออกไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการรวมเจ้าตัวนี้มาก่อนท่านผู้ชมซึ่งเจ้าโล่ทานตะวันเนี่ยสำคัญมากไปแทะไปแล้วก็เอาอันนี้มาลงเลยเอาตัวค้ำมาด้วยนี่ลงมา อันนี้ลงไป แล้วก็ที่สำคัญก็น่าจะเป็นใบพัดท่านผู้ชม อันนี้ รอใบพัด มาเลยได้แล้วเจ้า laser pumpkin นะฮะตอนนี้มาใส่ไปด้วย อันนี้มา โหเสียง <laughs> ระเบิดแบบตูมตามมากคือเจ้าเห็ดเนี่ยมันปล่อยมาก่อนท่านผู้ชมถอนไม่ทัน แล้วก็อันนี้มาใส่ ใส่ไปอีก คือเอาเจ้าเลเซอร์มาก่อนท่านผู้ชมตอนนี้ใส่โอ้ย เดี๋ยวถ้าเกิด <laughs> ผมใส่แค่ใบพัดมันก็จะกลายเป็นตัวเขียวๆเหรออันนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยคือเราไม่มีทานตะวันให้ใช้นะฮะเจ้าเลเซอร์กินหมดแล้วเจ้าเล <laughs> เหลือไว้ใช้ก่อน ไม่มีทานตะวันเว้ยไม่มีทานตะวันลองก่อนได้ไหมผมไม่ได้ปลูกทานตะวันมา แท้เออได้อยู่ได้อยู่อะ <laughs> ไม่ได้ปลูกทานตะวันโอ้ยอ๋อมันจะ summon ท่านผู้ชมเขาจะ summon ตัวใบพัดขึ้นมานะฮะตัวเห็ดเนี่ยเออได้อยู่นะ เฮ้ยอันนี้มาแล้ววะโอ้ยแตก <laughs> เรือแตกท่านผู้ชมยังโหดมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องทำการรวมเจ้ากระบองเพชรเข้าไปตอนนี้เขาเป็นเจ้ากระบองเพชรละซึ่งตอนนี้เงินก็ไม่ค่อยจะมีด้วยต้องการเงินผมต้องการเงินครับพี่พวกพี่เนี่ยก็กินกันไวมาก <laughs> ตีกันไวเกินคือพวกพี่กระบองเพชรเนี่ยเขาตีกันไวมากท่านผู้ชมผมทำไม่ทันเลย คือไม่ได้รวมเลยเพราะไม่มีตังค์ คือตอนนี้เนี่ยเข้าสู่เว็บที่3แล้วนะฮะไวมากไวมาก เดี๋ยวนะเอาระเบิดมาใส่เอาอันนี้ให้เป็นตัวระเบิดดีกว่าท่านผู้ชมน่าจะช้าลงนิดนึงแล้วก็รอเงินนะเพราะว่าเงินหมดตอนนี้ไม่มีเงินแล้วการระเบิดอีกอันนึงนี่ตอนนี้เนี่ยเราได้เป็น Blast Pumpkin แล้วซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งเลเซอร์แล้วก็ Blast น่าจะสบายแล้วนะมีแค่2ตัวนี้คือชิลมากท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ามันชิลมากเอาแม่เหล็กมาใส่ด้วย แม่เหล็กนี้ก็สำคัญใส่อย่างนี้เลย เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> นึกว่าจะหลุดอุ้ย wave สุดท้ายท่านผู้ชม2ตัวโอ้โห wave สุดท้ายอย่างไว ไวมากคือแบบมีแค่2ตัวนี้สำหรับเจ้า Blast Pumpkin แล้วก็เจ้า Laser Pumpkin เนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่โหดมากท่านผู้ชมเจ้า Laser Pumpkin เนี่ยมันก็ยิงรัวมากส่วนเจ้า Blast Pumpkin เนี่ยก็ทำการปล่อยลูกฟักทองระเบิดออกไปแม่งค่อนข้างที่จะโหดมากๆท่านผู้ชมโกงอยู่พอสมควรนะ <laughs> เอาตรงๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ